แล้ววันๆเนี่ยผมดูนะครับเนี่ยดูคุณทักษิณพูด เจ้าของเจ้าของพรรคเพื่อไทยตัวจริงแล้วก็นายกตัวจริงเนี่ยเดี๋ยวนี้แกกลัวว่าจะโดนข้อหาครอบงำครอบครองครอบครัวเนี่ย แกก็เปลี่ยนคำพูดใหม่ก็จะอาจจะมีทนายความถุงขนมคอยให้คำแนะนำว่าท่านนายกทักษิณครับใครๆก็รู้ว่าท่านเป็นนายกตัวจริงในการบริหารประเทศครับเพราะฉะนั้นท่านพูดแบบนี้มันคือการชี้นำครับนะนะชี้นำชี้นำลูกสาวของท่าน นะครับคนเขาไม่เชื่อนะครับลูกสาวของท่านจะมีสติปัญญาเท่าท่านครับ เพราะฉะนั้นต่อไปเวลาท่านให้สัมภาษณ์ท่านต้องพูดว่า นะนายกอิงเล่าให้ฟังว่า กระทรวงการต่างประเทศเล่าให้ฟังว่าไอเนี้ยผมคิดว่าลีลาการพูดของเอ่อพี่ทักษิณเนี่ยแกเปลี่ยนไปก็คงจะน่าจะมีทนายถุงขนมเป็นคนเป็นคนบอกนะครับ นะครับท่านนายกทักษิณครับต่อไปท่านอย่าไปพูดแบบนั้นแบบนี้อะไรเหมือนขึ้นเวทีเนชั่นนะครับเพราะ เดี๋ยวจะโยนยุบพรรคครับท่านต้องพูดว่า เดินผ่านห้องน้ำ และได้ยินเขาพูดว่า นี่ท่านต้องติดต่อพวกนักกฎหมายศรีธนญชัยเนติบริกรนะครับเขาบอกว่า เวลาท่านนายกทักษิณเวลาไปไหนมาไหนท่านต้องพูดว่า เดินผ่านห้องน้ำ ได้ยินคนในรัฐบาลพูดว่านี่ ก็แสดงให้เห็นว่า ท่านได้ยินมาโดยบังเอิญในห้องน้ำตอนที่ท่านเดินไปขี้พอขี้เสร็จแล้วท่านก็เยี่ยว ขณะที่ท่านกำลังขี้อยู่นั้นได้ยินคนพูดว่าจุดจุดจุดอะไรก็ว่าไปว่าจะแจกดิจิตอลวอลเล็ตคนละหมื่นบาทในเดือนอ่าอ่ากันยาตุลาในขณะที่ท่านกำลังขี้อยู่ในห้องน้ำนั้นมีคนในรัฐบาลพูดว่าจะแจกแล้วครับอ่านะครับนี่เขาเรียกว่าอ่าท่านไปแอบได้ยินมา ตอนที่ท่านลงพื้นที่ที่จังหวัดเชียงรายท่านนายกทักษิณนะครับท่านพูดว่าอะไรครับนายกอ่านายกอิงเล่าให้ฟังว่าอ๋อเขาเล่าให้ฟัง นะท่านนายกทักษิณไม่ได้ไปชี้นำครอบงำ ท่านนายกอิงลูกสาวนะฮะ แต่ท่านนายกทักษิณ เปลี่ยนคำใหม่ ลีลาการพูดจะเปลี่ยนไปเลยมันจับได้ชัดอ่ะเพราะประชาชนคนไทยเนี่ยเขาแดกข้าวไม่ได้แดกหญ้านะท่านนายกทักษิณนะ ก็เปลี่ยนใหม่ว่านายก อิง เล่าให้คุณพ่อฟังว่าอ๋อคุณพ่อก็ฟังมาจากลูก จุกรู ครับ อ่ะพอพอฟังปุ๊บนี่เราปลื้มเลยนะโอ้ยคุณหนูอิงเนี่ยท่านนายกอิงเนี่ยเป็นคนฉลาดปราดเปรื่องมีวิสัยทัศน์รู้เกี่ยวกับเรื่องปัญหาน้ำท่วมทางเชียงรายมาจากการปล่อยน้ำของประเทศจีนอ่านะครับเกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างประเทศและเกี่ยวกับเรื่องระบบการป้องกันของเรายังไม่ดีพอแก้มลิงอะไรต่างๆนะแหล่งพักน้ำต่างๆโอ้โห พอฟังพูดแล้วเนี่ย ท่านนายกทักษิณฟังจากท่านนายกอุ๊งอิ๊งมาเนี่ยโอ้ยท่านนายกอุ๊งอิ๊งเนี่ยเป็นคนที่มีวิสัยทัศน์มากเลย นะผมไปอ่านคอมเมนต์บอกกูไม่เชื่อหรอกครับว่าอิงแม่งจะเก่งขนาดนั้น นะไม่เชื่อ ไม่มีใครเชื่อเลยนะครับแต่ว่านายกทักษิณก็บอกว่าฟังท่านนายกเล่าให้ฟังส่วนปัญหาน้ำท่วมจาก จากต่างประเทศนั้น ท่านนายกทักษิณบอกว่า รัฐมนตรีต่างประเทศก็เล่าให้ฟัง โอ้ยทำไมมีคนไปเล่าให้ท่านนายกทักษิณฟังเยอะจัง นะครับนะฟังเขาเล่ามาเพื่อจะเลี่ยงเลี่ยงบาลี ว่าไม่ได้ครอบงำครอบงำพรรคเพื่อไทยไม่ได้ครอบงำท่านนายกอิง นะครับลูกสาวตัวเองซึ่งไม่รู้ว่ามีความรู้ความสามารถจริงหรือเปล่าก็ต้องพิสูจน์กันต่อไปนะครับแต่หลายคนก็ไม่เชื่อว่าจะมีความรู้ความสามารถถึงขนาดบริหารประเทศในภาวะวิกฤตได้ สังคมเขาไม่เชื่อนะครับ นะไอ้ที่ผมพูดเนี่ยผมไม่ใช่ใส่ร้ายท่านนายกอิงนะผลการสำรวจจากผลการสำรวจของมหาวิทยาลัยชื่อดังคือสถาบันนิด้า แม่ อะไรเนี่ยนะชื่อจริงอะไรอะไรพัฒนะ อะไรแม่งไม่รู้ชื่อยาวอะสถาบันนิด้าได้ทำการสำรวจจากประชาชนแล้วพบว่าร้อยละห้าสิบเก้าเกือบ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่เชื่อว่านายกอิง จะมีความรู้ความสามารถถึงขนาดจะแก้ปัญหาความยากจน ในประเทศขนาดนี้ได้ จะต้องมีคุณพ่อคอยดูแลไปไหนมาไหนก็ไปไหนมาไหนเอาพ่อไปด้วยเอาพ่อไปด้วยเอาพ่อไปด้วยนะครับคือต้องมีพ่อคอยดูแล อันนี้คือผลสำรวจนะไม่ใช่กูนะเดี๋ยวจะหาว่ากูไปอย่างนั้นอย่างนี้กูแซะกูอะไรต่างๆนะครับก็คือพูดง่ายการบริหารประเทศก็ ไปไหนหนูไปด้วยไปไหนหนูไปด้วยอะไรเงี้ยนะนะครับแต่ตอนนี้เราต้องแยกแยกกันหน่อยนะเพราะถ้าไม่แยกลุงป้อมกับ ลูกน้องลุงป้อมเตรียมสอยอิงตกเก้าอี้ครับ เตรียมสอยอิงตกเก้าอี้นายกรัฐมนตรีครับเพราะนั้นแต่ถ้าถ้าหนูไปสุโขทัยถ้าหนูไปน่าน คุณพ่อต้องไปเชียงราย ตอนนี้เราเรียกอะไร นะอ่าแยกกันเราอยู่รวมกันเราตายนะถ้าเราสองลูกสองคนพ่อลูกไปด้วยกันนะ เข้าทางลุงป้อมเลยเตรียมสอย สั่งนิรนาม สั่งสามารถสั่งเลืองไกลอ่าใครตะใครนี่เตรียมร้องแล้วตอนนี้ครับมาบานแล้วหนูอิงเลย นะตอนนี้คุณพ่อก็พูดน้อยๆหน่อยอย่าพูดเยอะอืมนะคุณพ่ออย่าทำเป็นรู้เยอะจะปรับรัฐมนตรีคนนั้นจะเข้าจะออกคุณคุณคุณพ่อคุณพ่ออย่าเพิ่งพูดเยอะเดี๋ยวเขาหาว่า คุณพ่อเป็นคนจัดครม.อิง นะนะครับอิงก็ต้องหลุดจากตำแหน่งนะครับคนต่อไปก็ต้องเป็นลุงป้อมหรือไม่ก็อนุทินนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้คุณพ่อก็ต้องพูดน้อยๆหน่อยแล้วคุณพ่อก็แยกกันไปนะคุณพ่อไปเชียงรายนะแล้วดูเนี่ยคุณพ่อลงพื้นที่เนี่ยเหมือนกับคุณพ่อเป็นนายกนะครับจับไม้จับมืออะไรต่างๆนะครับเหมือนเลยครับ นักข่าวก็ตามกันเยอะเพราะว่าอะไรเพราะรู้ว่าคุณพ่อคือนายกของประเทศไทย นะครับอ่าอันนี้ก็เล่าให้ฟังนะส่วนหนูอิงตอนนี้ก็ดูแล้วเงียบๆไปนะ นะตั้งแต่ผัดผัดผัดข้าวแล้วโดนแซว โดนโซเชียลแซวแซวว่าอะไรครับ ผัดยังไงไม่ได้เปิดแก๊สซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าเปิดหรือไม่เปิดนะกูก็ไม่รู้นะกูดูใน TikTok ละเขาบอกท่านนายกอิงเนี่ยผัดกับข้าว ผัดผัดผัดไอชิบหายแต่ปรากฏว่าอะไรเนี่ยเขาบอกแก๊สไม่เปิดกูไม่รู้ว่าเปิดหรือไม่เปิดนะ นะครับนะอันนี้ก็เล่าให้ฟังนะเพราะฉะนั้นเรานายกอิงนะครับนะฉายานายกคุณหนูนายกทดลองงานเอ่อแล้วก็นายกลูกเจ้าสัว หรือนายกลูกสาวคุณทักษิณ คือต้องแสดงตัวตนออกมาแสดงวิสัยทัศน์ว่ากูนี่เก่งแน่กูไม่จำเป็นต้องมีพ่อหนูมีสติปัญญาร้อยหยักเกินกว่า แปดหมื่นห้าพัน เซลล์มีสติปัญญามากกว่าลุงตู่ ถ้าเกิดมีสติปัญญาน้อยกว่าลุงตู่ เราก็ต้องไปฟังเพลง คิดถึงลุงตู่ คิดถึงลุงตู่ คิดถึงลุงตู่นะครับนะครับนะถ้าดูแล้วถ้าเกิดนายกปัจจุบันโง่กว่าลุงตู่มีเซลล์สมองน้อยกว่า แปดหมื่นห้าพัน เซลล์นะครับมันก็จะมีเพลงดังขึ้นมาว่าคิดถึงลุงตู่คิดถึงลุงตู่ คิดถึงลุงตู่นะครับมันจะมาเลยครับ อ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยวันๆนะครับคุณหนูอิงครับ คุณหนูก็ต้องพยายามทำให้เห็นว่าสามารถบริหารชาติบ้านเมืองได้สามารถลงพื้นที่น้ำท่วมได้นะครับไปช่วยเหลือประชาชนได้มีสติปัญญาเป็นของตัวเองมีวิสัยทัศน์ ไม่จำเป็นต้องไปฟังคุณพ่อ เออนะครับไม่ต้องให้คุณพ่อมาพูดแทนสิ่งต่างๆที่คุณพ่อพูดทุกวันเนี่ย นะเออเขาก็มองว่าคุณพ่อครอบงำแล้วเนี่ยตอนนี้เขาก็เริ่มทยอยร้องแล้วร้องเพื่อจะนะสอยแล้วครับ สอยคุณหนูอิงครับเมื่อเช้าเนี่ยผมก็ดูครับเรืองไกรก็สอยแล้วยื่นกกตครับ กรณีครับ นะกรณีอะไรครับกรณีสอยอิงเนี่ยแหละครับ เรืองไกรไปไปให้ตรวจสอบครับเพราะว่า ยังถือหุ้นอยู่ใน นิติบุคคลอยู่เลยครับ นะครับเพราะฉะนั้นถ้าถือหุ้นนิติบุคคลอยู่ตอนที่ได้รับการโปรดเกล้าหรือว่าได้รับการโหวตเป็นนายกแล้วมันก็ขาดคุณสมบัติครับ พอขาดคุณสมบัติก็ไม่ไปไง ก็ชิบหายสิครับนะครับนะนะครับนะเดี๋ยวก่อนนะครับอ่ารัฐธรรมนูญนะ นี่พี่เดเตรียมมาแล้วครับเมื่อเช้าดูข่าวนะครับมาตราหนึ่งร้อยเจ็ดสิบวงเล็บห้า ความเป็นรัฐมนตรีสิ้นสุดลงเฉพาะตัวเมื่อขาดคุณสมบัตินะครับนะนะหรือกระทำการอันเป็นการต้องห้าม ตามรัฐธรรมนูญนะครับเราก็ไปดูนะครับไปดูครับอ่านะ มาตราหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดรัฐธรรมนูญรัฐมนตรีต้องไม่เป็นหุ้นส่วนหรือถือหุ้นในบริษัทนะครับนะพอไปถือหุ้นไปก็เป็นไง ก็ก็อ่านะครับเออเป็นยังไงล่ะครับ ก็อ่าเป็นการมีลักษณะต้องห้าม ความเป็นนายกรัฐมนตรีก็สิ้นสุดครับ ชิบหายแล้วสิครับ ชิบหายแล้วครับ นะชิบหายแล้วนะครับเพราะเรืองไกรเนี่ยแม่งเป็นคนละเอียดครับ เป็นนักบัญชีเป็นผู้ตรวจสอบบัญชีไปแล้วเป็นคนที่มีความรู้เรื่องบัญชงบัญชีละเอียดอ่ะและแม่งก็เป็นระดับมือขวามือซ้ายลุงป้อมด้วย งานนี้ต้องพูดคำเดียวว่าชิบหายแล้ว ชิบหายแล้วครับมาตราหนึ่งแปดเจ็ดรัฐธรรมนูญนะไปเปิดดูนะ นะ นะหนึ่งแปดเจ็ดนะครับแล้วก็หนึ่งเจ็ดศูนย์วงเล็บห้านะครับไปเข้า Google แล้วไปอ่านดูนะครับชิบหายแล้วครับผมอ่านแล้วผมบอกโอ้ โอ้พระเจ้า ยังไม่ได้ทำงานแม้แต่วันเดียวแม่งจะโดนสอยแล้วครับ นะตกม้าตายตั้งแต่เริ่มต้นหรือเปล่า โอ้โหลูกน้องลุงป้อมเนี่ยแม่งคราวที่แล้วแม่งก็สอยสอยเศรษฐาล่วงไปแล้ว สอยล่วงไปจนทักษิณตั้งตัวไม่ทันไม่รู้จะเอาใครเอาลูกสาวกูเนี่ย ส่งเข้าประกวดครับ เอาคุณหนูอิงครับส่งเข้าประกวดครับปรากฏครับเตรียมตัวไม่ทันเนื่องจากทรัพย์สมบัติมีเป็นหมื่นหมื่นล้านรวยชิบหายเลยนะอย่าลืมว่ามีเงินเป็นหมื่นเป็นแสนล้านเนี่ยหนูอิงนะกับคุณคุณพ่อทักษิณเนี่ยบริจาคเงินช่วยน้ำท่วมบ้าง นะเอาเอาเงินตัวเองห้าล้านสิบล้านจังหวัดนี้ห้าล้านจังหวัดเนี้ยเอาไปแจกบ้างครับ เงินหนูอิงเป็นหมื่นหมื่นล้านนะครับแจกบ้างครับเนี่ยฮะ ความเป็นรัฐมนตรีสิ้นสุดลง เมื่อ นะครับนะถือหุ้นนะ ถือหุ้นอะไรครับ นะในนิติบุคคลครับนะครับมาตราหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดประกอบรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งร้อยเจ็ดสิบวงเล็บห้า ก็นะก็ชิบหายแล้วครับ นะครับถ้าเป็นจริงครับและอ้างว่าลาออกจากกรรมการแล้วนะอะไรต่างๆนะครับปรากฏว่าไงฮะเรืองไกรสงสัยว่าลงวันที่ย้อนหลังหรือเปล่าจ้า นะครับอ่านะ นะครับลงวันที่ย้อนหลังหรือเปล่าจ้า เนื่องจากลาออกแต่ทำไมไม่ไปแจ้งนายทะเบียนมันจะคุ้นๆนะครับเหมือนกับคดีคุณทักษิณคดีอะไรเก่าๆนะครับผมดูแล้วเนี่ยโอกาสโดนสอยแม่งเยอะ ต้องบอกว่าชิบหายแล้ว บอกแล้วอย่าเล่นกับลุง นะเออเล่นกับลุงอย่าลืมนะลุงแกไม่ได้อยู่ในบ้านนะก็อยู่ในป่า ถ้าเปรียบไปแล้วก็เหมือนเป็นเสือเป็นสิงโตอ่ะ เป็นเสือดำหรืออะไรอ่ะ ลุงป้อมก็เปรียบเหมือนเสืออยู่ในป่า นะครับนะเล่นกูนะทักษิณ นะถึงแม้กูจะขาไม่ดีนะแต่ส